ชื่นชมซุปตาร์ตัวพ่อแจกของขวัญพนักงานทั้งบริษัทไม่แปลกใจที่ใครก็รัก หล่อรวยนิสัยดีคนรักทั้งประเทศ g-dragon มอบรองเท้าผ้าใบเป็นของขวัญให้พนักงาน วาย จี เนื่องในวันฉลองครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของการก่อตั้งบริษัท ท่ามกลางกระแสข่าวหมดสัญญากับต้นสังกัด วาย จี Entertainment แต่เรื่องราวความทรงจำดีๆของซุปตาร์ตัวพ่อ g-dragon สมาชิกวง Big Bang ที่มีต่อเหล่าพนักงานหลายปีไม่เคยจาง เพราะล่าสุดมีรายงานว่า g-dragon ได้มอบรองเท้าผ้าใบราคาแพง ไนกี้ ควันโดหนึ่ง ให้กับพนักงาน วาย จี เพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของการก่อตั้งบริษัท ในขณะที่เขาไม่ได้ต่อสัญญากับ วาย จี ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน วาย จี Entertainment กล่าวว่าปัจจุบันสัญญาพิเศษกับ g-dragon หมดอายุลงแล้ว เราวางแผนที่จะหารือเกี่ยวกับสัญญาเพิ่มเติมเมื่อเรากลับมาทำกิจกรรมเพลงอีกครั้ง ในขณะเดียวกัน g-dragon ได้ร่วมมือกับ ไนกี้ และเพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่หลังจากเปิดตัวรุ่นแรกในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณที่มาของข่าวจาก ทีนี่ ดอท คอม